สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกี้ที่ช่อง XS Channel อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการเลือกซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ากันนะคะ เนื่องจากมีเพื่อนๆค่ะ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับการเลือกซื้อนะคะ สอบถามกันเข้ามาค่ะว่ารุ่นนั้นดีไหมรุ่นนี้ดีไหมวันนี้ค่ะ เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ เพื่อนๆคะสกูตเตอร์ไฟฟ้าค่ะ จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายนั่งแบบนี้นะคะ หรือว่ากึ่งนั่งกึ่งยืนแบบนี้นะคะ หรือว่าเราอยากจะเป็นสายยืนเลยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ค่ะ วันนี้ค่ะ เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงข้อพิจารณาในการเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาไว้ใช้นะคะ กี้ขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ ว่าข้อมูลที่กี้เอามาแชร์นี้นะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของกี้ค่ะ จากประสบการณ์ที่กี้ใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้ามานะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ กี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อพิจารณาแรกนะคะ ในการเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้ากันค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้เหมาะกับการใช้งานของเราค่ะ รวมไปถึงสภาพเส้นทางที่เราจะเอาไปใช้ด้วยนะคะ เลือกยังไงใช่ไหมคะเพื่อนๆให้เราเลือกค่ะว่าเราจะเอาไปใช้งานแบบไหนนะคะ ต้องการความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ ต้องการระยะทางอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ รวมไปถึงสภาพเส้นทางที่เราจะเอาไปใช้ด้วยค่ะ ให้เพื่อนๆหาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้ากันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะเพื่อนๆตัวกี้เองนะคะ กี้ขับสกูตเตอร์ไฟฟ้า 500 วัตต์นะคะ ไปทำงานทุกวันค่ะ ไปกลับนะคะก็ประมาณ 10 กิโลค่ะ จะมีออกนอกเส้นทางบ้างนะคะ ไปเซเว่นไปตลาดประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆก็ประมาณ 10 กิโลกว่าๆค่ะ ซึ่งสกูตเตอร์ไฟฟ้า 500 วัตต์ที่กี้ใช้อยู่นี้นะคะ สามารถทำระยะทางได้อยู่ที่ 30-35 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จค่ะ กี้ใช้มา 3 ปีแล้วค่ะเพื่อนๆใช้ทุกวันเลยนะคะ ก็ยังใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะได้สกูตเตอร์ไฟฟ้าที่นอกจากจะเอามาใช้งานแถวบ้านแล้วนะคะ อยากจะมีเอาไว้ติดท้ายรถนะคะ ไปขี่เที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ก็ให้เลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ ที่อาจจะมีกำลังขับมากกว่านะคะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่มากกว่าค่ะ อย่างตัวกี้เองค่ะเพื่อนๆเวลาที่กี้ไปออกทริปนะคะ ไปขี่เที่ยวต่างจังหวัดนะคะ กี้ก็จะเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้าdualtron Eagle Pro คันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ กี้กำลังเปลี่ยนยางให้เขาอยู่นะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะสามารถทำความเร็วนะคะ ได้อยู่ที่ประมาณ 70-75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ระยะทางที่ทำได้ต่อหนึ่งการชาร์จนะคะ ประมาณ 70 กิโลค่ะ มอเตอร์นะคะอยู่ที่ 2,000 วัตต์ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดกลาง แล้วก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเหมาะกับคนตัวเล็กๆแบบกี้นะคะ ซึ่งตัวกี้เองค่ะ กี้ใช้เป็นรถเก๋งในการขนย้ายนะคะเพื่อนๆ dualtron Eagle Pro คันนี้ค่ะ ตอบโจทย์กี้มากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะได้สกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ เอาไปใช้อย่างจริงจังเลยนะคะ เอาไปใช้แทนมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะต้องเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ ที่มีกำลังขับมากขึ้นนะคะทำระยะทางได้มากขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ควรจะเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มี performance ดีๆ ค่ะ ยังไงก็ลองไปเลือกดูกันนะคะเพื่อนๆแต่กี้ค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้เหมาะกับการใช้งานมากที่สุดค่ะ มาที่ข้อพิจารณาต่อไปค่ะ ข้อนี้นะคะจะเป็นการเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้า ให้เหมาะกับสรีระในการขับขี่ของเราค่ะ แต่กี้ขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ ว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์นะคะ แต่ละยี่ห้อนี้นะคะเขาจะมี character ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ รวมไปถึงรูปร่างด้วยนะคะแต่กี้ขอยกตัวอย่างค่ะเพื่อน dualtron Eagle Pro แล้วก็ 500 วัตต์ที่กี้ใช้อยู่ค่ะ คู่นี้เลยนะคะ ที่แตกต่างเลยนะคะเพื่อนๆจะเป็นในส่วนของคอค่ะ คอของ Dualtron Eagle Pro นี้นะคะ ไม่สามารถปรับสูงปรับต่ำได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าคอของ 500 วัตต์ที่กี้ใช้อยู่นะคะ สามารถปรับสูงปรับต่ำได้ค่ะเดี๋ยวกี้ทำให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ปรับให้เหมาะกับผู้ใช้ได้เลยนะคะ และที่แตกต่างอีกค่ะเพื่อนๆจะเป็นในส่วนของแฮนด์นะคะแฮนด์ของ 500 วัตต์นี้ค่ะ ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่าเป็นแฮนด์ fix มานะคะส่วนของ Dualtron Eagle Pro ค่ะ สามารถเปลี่ยนได้ค่ะเพื่อนเปลี่ยนให้เหมาะกับสรีระของผู้ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะทำให้เราขับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าได้ดีขึ้นค่ะ และที่แตกต่างอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของยางค่ะ ยางสกูตเตอร์ไฟฟ้านี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบที่ยางเติมลมนะคะ เพื่อนแล้วก็เป็นยางตันค่ะ ยางเติมลมนี้นะคะ เวลาที่เราไปเจอทางขรุขระทางหลุมเป็นบ่อนี่นะคะ ก็จะเพิ่มความนุ่มนวลเวลาที่เราขับขี่ได้ดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของยางตันค่ะ เขาก็จะมีข้อดีนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องยางรั่วยางแบนเลยค่ะ แม้กระทั่งค่ะเพื่อนๆแม้กระทั่งโช้คนะคะของสกูตเตอร์ไฟฟ้านี่นะคะ ก็จะมีข้อแตกต่างค่ะ บางรุ่นนะคะไม่มีโช้คค่ะ บางรุ่นมีค่ะเพื่อนๆคือถ้ามีนี่นะคะ โช้คเขาก็จะเพิ่มนะคะ ความนุ่มนวลเวลาที่เราขับขี่นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ control รถได้ดีค่ะเพื่อนๆและข้อแตกต่างของสกูตเตอร์ไฟฟ้าแต่ละรุ่นนะคะ ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ บางรุ่นมีเบาะค่ะเพื่อนๆบางรุ่นไม่มีเบาะนะคะ แล้วก็บางรุ่นนะคะเพื่อนเวลาที่เราพับคอนะคะ ยกขึ้นรถเนี่ยค่ะ ขนาดก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เวลาพับนะคะ บางรุ่นนะคะ ก็ขนาดใหญ่ขึ้น บางรุ่นก็เล็กลงค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะแตกต่างกันไปอีกนะคะ แล้วพอเพื่อนๆนะคะ เลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้าได้แล้วใช่ไหมคะ เลือกรุ่นเลือกยี่ห้อที่เราต้องการได้แล้วนะคะ เลือกรุ่นที่เหมาะกับเราได้แล้วนะคะกี้อยากจะให้เพื่อนๆค่ะ ไปลองค่ะเพื่อนๆอย่าใจร้อนกันนะคะ อย่าเชื่อกี้ 100% ค่ะเพื่อนๆอย่าเชื่อ YouTube 100% นะคะ แนะนำค่ะเพื่อนๆเมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปลองด้วยตนเองค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ หัวข้อหลักๆ ในการเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ ก็จะมีอยู่ 2 หัวข้อสำคัญนะคะ ก็คือการเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้เหมาะกับการใช้งานค่ะ แล้วก็เลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ ที่มี performance ที่เหมาะกับเราค่ะเพื่อนๆซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญเลยนะคะ และเพื่อนๆได้สกูตเตอร์ไฟฟ้ามาแล้วนะคะ ก็ใช้กันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ใช้กันอย่างคุ้มค่าค่ะเพื่อนๆส่วนวันนี้นะคะกี้คงต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ